สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกเพื่อนในกลุ่มคลิปสั้นชาวรีว และ FC พี่น้องทั่วทิศทั่วไทยพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศพี่น้องชาวไทยทั่วทุกมุมโลกที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องพ่อครูค้ำคูนพารวย <coughs> มาทักทายหลังหวยออกนะครับ ทักทายกันหลังหวยออก คุยกันเบาๆหลังหวยออกนะครับเสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับสูตรรัฐบาลไทยนะครับ แนวทางสูตรรัฐบาลไทยช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยได้ ลงแนวทางไป เป็นที่เรียบร้อยแล้ว 2-3 คลิปนะครับ รวมทั้งกับคลิปที่ไลฟ์สด2คลิป นะครับ ปรากฏว่า คลิปที่ทำการไลฟ์สด ก่อนหน้านั้น จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการอัดเทป อัดบันทึก ขณะทำการบันทึก ลงช่องนะครับ มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความร้อนของตัวเครื่องนะครับเครื่องโทรศัพท์ร้อนนะครับก็เลยทำให้ โทรศัพท์ตัด นะครับ iPhone นะครับมันเป็นเครื่องโลหะนะครับก็เลยมีปัญหาเกี่ยวกับ ความร้อนนะครับถ้าความร้อนขึ้นสูงโทรศัพท์จะตัดหน้าจอไปเลยนะครับ วันนี้มาพูดคุยกันหลังหวยออกว่ามีใครได้ติดตาม กันบ้างหรือเปล่า เกี่ยวกับตัวเลขตัววิ่งตัวรูดนะครับตัวฟันเด่นเน้นวิ่งรูดนะครับคือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้กับตัวนี้ครับ3กับ4นะครับ มา คู่กันอีกแล้วนะครับมาทั้งคู่อีกแล้วนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมาก็ให้ที่9กับ0นะครับก็มา0บน0ล่างนะครับ2ตัวบนก็ไปออกที่90นะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมางวดวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ พ่อครูก็ได้วางไว้ที่3กับ4นะครับ3กับ4นี้ พ่อครูได้ฟันเด่นเน้นเป็นพิเศษก็คือให้วิ่งรูดที่3ตัวเดียวนะครับให้นำ3ไปเป็นตัววิ่งตัวรูดตัวเดียวก็ปรากฏว่า3ก็ มาตามคาดนะครับ 3มา หลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนนั้นมา3ที่หลักหน่วยบนก็คือ รางวัลที่1ออกที่530 593นะครับ3ก็มาที่หลักหน่วยบน ตัวฟันเด่นเน้นวิ่งรูดมาตามคาดมาตามที่ตำแหน่งที่ฟันให้นะครับ มาตามตำแหน่งที่ฟันให้คือฟันที่เลข3ตัวเดียวครับรอง4ปรากฏว่า4ก็มานะครับ4ก็มาที่2ตัวล่างนะครับ ฟันที่3รอง4นะครับ4ขอ ไฮไลท์สีเป็น โบนัสพิเศษให้เลยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ปรากฏว่ามาทั้งคู่เลยนะครับมาทั้ง3ทั้ง4นะครับ3มาหลักหน่วยบนนะครับ3มาหลักหน่วยบนก็คือออก3ตัวท้ายรางวัลที่1ก็ออกที่593นะครับ ส่วน2ตัวล่างก็ออกที่42นะครับ4มาล่าง3มาบนนะครับปรากฏว่าตัวเลขวิ่งรูดแบบนี้นะครับเข้า ติดต่อกัน ในปีนี้เพิ่งจะพลาด งวดเดียวนะครับงวดของวันที่16กุมภาพันธ์นะครับตัวเลขที่ฟันเด่นให้แบบนี้นะครับ มีเพียงงวดที่ออก <coughs> ออก5ออก59ออก598หรือออก596นะครับพ่อครูได้ฟันเด่นไว้ที่5แต่ปรากฏว่า5ไม่มาหลัก10หน่วยครับ5มาที่หลักร้อยนะครับงวด ที่ออก <coughs> น่าจะเป็นออกที่596หรือ598นะครับ ก็ไปออกที่ หลักร้อยแทนนะครับปรากฏว่าไม่มาที่หลัก10หลักหน่วยนะครับหลังจากนั้นมาก็มาตลอดนะครับ ไปผิดพลาดแค่งวด <coughs> แค่งวดของวันที่16กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ ส่วน <coughs> อันนี้คือ ชุดเต็มนะครับชุดเต็มชุดแรกที่ลงเมื่อวันที่28พฤษภาคม 2567 นะครับลงคลิปแรกคือลงวันที่28นะครับคลิปนั้นลงเวลา 18.10 น.นะครับ ปรากฏว่ามา ในชุดเต็มเนี่ย ตัวจับคู่2ตัวบน2ตัวล่างไม่เข้าเลยนะครับ จับคู่2ตัวบน2ตัวล่างไม่เข้าเลยนะครับเพราะว่า เหตุที่ว่าไม่เข้าเนี่ยมันเป็นหลัก4เนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ เลข4อยู่ตำแหน่งเดียวกันกับเลข2นะครับ ก็คืออยู่ในหลักหน่วยเลยทั้งหมดเลยนะครับหลักหน่วยนี่บนหน่วยล่างเนี่ย มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันก็เลยจับคู่ไม่ถูกนะครับ ก็จะจับคู่อยู่ที่ 04 14 54 84 นะครับ ถ้าเป็นหลัก 4 นะครับ ส่วนหลัก 2 ก็จะมีอยู่ที่ 02 12 52 และ 82 นะครับ ก็เลยสรุปแล้วก็คือจับคู่ไม่เข้านะครับ เพราะว่ามัน 4 กับ 2 อยู่ในหลักหน่วยหลักตัวเดียวกันนะครับ ก็เลยไม่เข้าเลยครับ เรามาดูเช็คดูว่าในส่วนรางวัล 3 ตัวนะครับ 3 ตัวนี้ มีตัวเลขอะไรที่ใกล้เคียงหรือเปล่านะครับ 3 ตัวบนออก 593 ในนี้ไม่มี 9 เลยนะครับ เพราะว่า พ่อครูได้ ตัดเป็นเลข 9 ทิ้งนะครับ เพราะว่า 9 ในสูตรมันดับนะครับ แต่เลขกันวันนั้นนะครับพ่อครูได้ อธิบายอยู่ในชุดแรกนะครับ อธิบายไว้ในสูตรแรกในคลิปแรกนะครับ ว่าให้กันที่เลข 63 เอาไว้ด้วยนะครับ แต่ก็ควรระวัง 93 นะครับ ลองกลับไปดูคลิปแรกนะครับ เพราะครูได้อธิบายไว้ว่า <coughs> สำหรับเลขกันในงวดนี้กันที่ 63 นะครับ แต่ก็ควรระวังที่ 93 ไว้ด้วย เพราะครูบอกแบบนี้นะครับ ว่าเพราะว่า 9 กับ 6 เป็นโลก เป็นตัวเลขเหมือน นะครับ เพราะครูได้อธิบายไว้อย่างทียิบเลยนะครับ ในงวดนั้นนะครับ ในคลิปนั้นนะครับ ถ้าจะกันก็คือกัน 63 ตัวเดียว เพราะว่า 63 แล้วก็ต้องกัน 93 ไว้ด้วย ถ้าใครชื่นชอบพ่อครูได้อธิบายไว้แบบนี้อยู่นะครับ ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ก็ปรากฏว่า <coughs> ให้ระวังที่ 963 ก็มาที่ 93 นะครับ มาดู ชุดที่ เป็นใบสรุป นะครับ ชุดที่เป็นใบสรุป ใบนี้จะสรุปในวันหวยออกนะครับ จะสรุปในวัน หวยออกนะครับ ลงให้เมื่อเวลา 8:45 น.นะครับ คลิปนี้ <coughs> ลงในวันหวยออกวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ช่วงเช้าไลฟ์สดนะครับ เพราะครูได้อธิบายไว้อย่างถี่ยิบก็เหมือนกันนะครับ ว่าในชุดที่สรุปฟันธงนี้ ก็ได้อธิบายไว้ว่า คำว่าฟันธงไม่ได้หมายถึงว่ามันจะต้องมานะครับ ฟันธงคือฟันธงในชุดที่เป็นเลขเด่นนะครับ ฟันธงที่เป็นเลขเด่นก็ฟันไว้ที่3ตัวเดียวนะครับ ฟันไว้ที่3ตัวเดียว วันนั้นนะครับพ่อครูได้อธิบายในสูตรไว้อย่าง ละเอียดถี่ยิบเลยนะครับ คลิปนั้นนะครับจะอยู่ที่เวลา 40 กว่านาที ก็ถ้าใครได้เข้ามารับชมวันนั้นก็คงจะจำได้นะครับ ว่าพ่อครูได้อธิบายไว้ว่าฟันตัวเดียวก็คือฟันที่ 3 เป็นตัววิ่งตัวรูดนะครับ ให้ระวังที่ 3 4 ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ในคลิปที่สรุปนะครับ ในคลิปที่ฟันธงวันหวยออกนะครับ พ่อครูก็ได้อธิบายไว้ว่า สำหรับ ถ้าฟัน 3 ก็จะมีจับคู่ให้ก็คือมี 73 83 63 และ 93 นะครับ พอมาถึงตัว 93 นี้พ่อครูได้ อธิบายไปในคลิปว่า 93 นี้ขอตัดออกดีกว่า ขอตัดทิ้งนะครับพ่อครูได้อธิบายไว้แบบนี้เลยนะครับ พ่อครูได้อธิบายไว้ว่าถ้าเป็นเลข 93 นี้พ่อครูบอกว่าขอตัดทิ้งดีกว่า ถ้าใครชอบก็ให้จัดไปก็ได้พ่อครูได้อธิบายไว้แบบนี้อยู่นะครับ เพราะว่าในสูตรเป็นเลข 93 นี้เลข 9 นี้จะเป็นเลขดับพ่อครูได้อธิบายไว้แบบนี้นะครับ แต่ เคยดับอยู่พ่อครูว่าอย่างนี้นะครับ แต่ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ให้จัดได้พ่อครูก็ได้พูด อธิบายไว้แบบนี้อยู่นะครับ ส่วนชุดอื่นก็มี 53 03 74 84 64 นะครับ ส่วนชุดนี้ต่างๆนั้นก็คือชุดกันนะครับ จะมีชุดกันนะครับ จะมีชุดฟันเด่นอยู่แค่ 3 ชุดก็คือ 736 73 83 แล้วก็ 03 นี่นะครับ นี่คือชุดที่ฟันเด่นให้นะครับ ปรากฏว่าเลข 03 เนี่ยพ่อครูได้ฟันเน้นเด่นเน้นอยู่ในคลิปแรกเลย ฟัน เน้นไว้ที่ <coughs> ขออภัยนะครับ พ่อครูได้ฟันเน้นอยู่ที่ 03 ตัวเดียวนะครับ ในคลิปแรก <coughs> ในคลิปแรกก็คือคลิปนี้นะครับพ่อครูได้บอกว่าฟันไว้ที่ 03 ตัวเดียวเน้นๆนะครับพ่อครูได้พูดไว้แบบนี้ <coughs> ปรากฏว่า 3 ตัวก็บอกไว้ให้ว่าให้เน้นที่ 603 ตัวเดียวนะครับ จึงเป็นที่มาของ 603 งวดที่ผ่านมาเนี่ยหล่นวูบ เป็นเลขอั้นเลยนะครับ เปิดไปดูในเว็บไหนไปดูเจ้ามือไหนก็อั้นอยู่ที่ 603 นะครับ จาก ในเว็บที่เคยจ่าย 3 ตัวบาทละ 1,000 บาทนะครับเลข 3 ตัวบนนะครับ ถ้าอยู่ในเว็บนะครับ เปิดรับแทงไว้ที่ 603 เนี่ยจากบาทละ 1,000 บาทนะครับ ลดเหลือลงมาอยู่ที่บาทละ 300 บาทนะครับ คิดดูว่ามันจะ เป็นความร้อนแรงเป็นความ ดังของตัวเลขมากแค่ไหนก็ลองคิดดูเอากันแล้วกันนะครับ พอพ่อครูได้วางชุดนี้ลงไป แต่พ่อครูไม่ทราบหรอกว่าตัวเลข 603 ที่อั้นอยู่โดยทั่วไปนั้นมันมาจากไหนนะครับ แต่พ่อครูก็มีข้ออ้างอิงอยู่นะครับว่ามันอยู่ในชุดของพ่อครูนี้ อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพ่อครูได้ฟันไว้ว่า 603 ก็คือตัวเด่นชุดเดียวนะครับสำหรับชุด 2 ตัวฟันให้ 03 เน้นๆตัวเดียว พ่อครูได้อธิบายไว้แบบนี้อยู่ในคลิปแรกนะครับ ก็ปรากฏว่า 03 ไปชิงออกที่หวยลาวพัฒนาก่อนเลยนะครับ 2 งวดแล้วนะครับ ที่พ่อครูได้ฟันไว้แบบนี้ที่ 03 ไอ้ที่ตัวเลขเน้นอยู่ในชุดเลขฟันเด่นนะครับ มันจะชิงไปออกที่หวยลาวพัฒนา 2 งวดติดๆแล้วนะครับ งวดแรกก็คืองวดของวันที่15นะครับ งวดของวันที่ 15 พฤษภาคมนั้น อ๋อ สูตร 15 พฤษภาคมนั้น พ่อครูได้บอกว่ามันนี่ครับ นี่มีตัวเลขอ้างอิงอยู่นะครับ พ่อครูได้วางไว้หวยลาวพัฒนางวดวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ พ่อครูบอกว่าทำสูตรออกมาได้ 9 กับ 0 ตัวเดียวกันกับสูตรรัฐบาลไทยนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนั้นนะครับ พ่อครูได้วางตัวเน้นไว้ที่ 90 เน้นหนักที่ 90 ตัวเดียวนะครับ หวยลาวพัฒนางวดนั้นนะครับ ก็ปรากฏว่ามันมาชิงออกที่หวยลาวพัฒนางวดของวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ ฟันไว้ที่ 90 ตัวเดียวกันกับสูตรรัฐบาลไทยเลยนะครับ ปรากฏว่าก็มาออกที่ 90 ที่ 09 ของอ้าวไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ขอโทษนะครับ ขอโทษลืมไปนะครับ 90 มันกระโดดข้ามไปอยู่ที่ <coughs> เลข 5 ตัวเนาะ ไม่เข้าไม่เข้านะครับ 02 ล่ะ มันเน้นอยู่ที่ 0 นะครับ มันก็ไปชิงออกที่ 02 นะครับ ขออภัยนะครับ จำตัวเลขคลาดเคลื่อนนะครับ จริงๆแล้วมันออกที่ 02 เนาะ ออกที่ 02 แต่พ่อครูได้กันไว้เป็นพิเศษในงวดนั้น บอกว่าให้กันที่ 20 ก็ปรากฏว่าออกที่ 02 นะครับ นี่คือหวยลาวพัฒนาที่มันชิงออกก่อนนะครับ ตำแหน่งหวยไทยนะครับ ที่มันไปชิงออกก่อนหวยลาวนะครับ เนี่ยนะครับพ่อครูได้วางไว้งวดนั้นก็วางไว้ที่ 02 อยู่นะครับ ก็ไปออกที่หวยรัฐบาลลาวจริงๆนะครับ นี่คือข้อมูลของ ชุดเก่าๆเดิมๆที่ผ่านมานะครับ น่าเสียดายเป็นอย่างมาก ส่วนอยู่ในชุดก็ปรากฏว่า มาสรุปล่างก็ไม่เข้านะครับ สรุปบนจับคู่2ตัวก็ไม่เข้าส่วนตัวที่เข้าก็ไปตัดออกเสียนะครับ วันนี้มาติดตามใหม่นะครับติดตามใหม่มารอลุ้นแค่2ตัวนี้ก็พอนะครับ มารอลุ้นแค่2ตัวตัวฟันแบบนี้ก็พอนะครับ ให้ท่านนำไปเป็นเลขวิ่ง หรือเลขรูด จะทำให้ไม่เสียโอกาสเลยนะครับ สำหรับตัวฟันเด่นแบบนี้นะครับ นี่คือข้อมูลของ สูตรรัฐบาลไทยงวดของวันที่1มิถุนายนที่ออกเพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อวานนะครับ นำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำรายละเอียดต่างๆมาอธิบายย้อน ตามรอยสูตรเก่าให้ฟังนะครับ โดยจะแนะนำเป็นพิเศษก็คือเลข2ตัวนี้นะครับ2ตัวที่ฟันเด่นบอกว่าฟันเด่นที่เลข2ตัวนี้นะครับถ้าตัวหนึ่งไม่มาก็ต้องมาตัวหนึ่งนะครับ ส่วนงวดนี้ก็มาทั้ง2ตัวเป็นงวดที่2ติดๆเลยนะครับ ในปีนี้นะครับเพิ่งจะผิด งวดเดียวก็คืองวดวันที่16กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับมีสถิติย้อนหลังให้ทุกท่านนำ ย้อนกลับไปดูในคลิปต่างๆนะครับในแต่ละงวดมีให้ดูนะครับ มีให้ดูว่าเลข2ตัวนี้นะครับ1ปี24งวดนะครับพ่อครู รับประกันว่าใน1ปี24งวดนี้ผิดพลาด จริงๆไม่เกิน6งวดนะครับใน1ปีนะครับที่จะไม่มานะครับปีนี้เพิ่งจะผิดเป็น งวดเดียวนะครับ เรามารอลุ้นงวดต่อไปนะครับงวดของวันที่16มิถุนายนนี้นะครับว่า ตัวเลขที่จะ นำมาเป็นตัวเด่นในงวดของวันที่16มิถุนายนงวดนี้ระหว่างเป็นตัวเลขในช่องแบบนี้นะครับพ่อครูจะวางไว้ที่ให้เลขอะไรก็ไปรอลุ้นดู ในคลิปถัดไปงวดต่องวดในงวดนี้นะครับสำหรับ วันนี้ก็อธิบายสูตรมาจน เสร็จสิ้นการ พูดคุยกันเบาๆหลังหวยออกแล้วนะครับก็ สำหรับท่านใดที่มีความชื่นชอบก็ขอให้ ติดตามนะครับรอติดตามนะครับสูตรรัฐบาลไทยช่องพ่อครูค้ำคูนพารวย นะครับ โดยให้จับตาเป็นพิเศษแค่2ตัวนี้ก็พอนะครับ2ตัวนี้ก็พอว่าพ่อครูจะฟันให้เลขตัวไหนนะครับระหว่างเลข2ตัวแบบนี้นะครับในแต่ละงวดนะครับ ให้จับตาดูแค่2ตัวนี้ ในทุกๆงวดก็พอนะครับ ท่านจะได้นำไปเป็นตัววิ่งนะครับ ไปเป็นตัววิ่งรูดได้นะครับอย่าลืมนะครับเลข2ตัวนี้เคยมีคน แจ้งความประสงค์มาว่าจะขอเอาไปเป็นบทพิสูจน์ นะครับ ว่าเข้าตามเป้าประมาณ ไม่ต่ำกว่า 10 งวดนะครับ จะให้เงินรางวัลกับพ่อครูมา แบบ ตัวเลขสูงถึง 7 หลักเลยนะครับ แต่พ่อครูก็เลย ตะเพิดกลับไปเลยนะครับ บอกว่า ถ้ามีความจริงใจต่อกันงวดต่องวด ใครมีความสนใจแจ้งความประสงค์มา ที่จะขอข้อมูล 2 ตัวนี้ไป ขยายต่อนะครับ ที่จะนำตัวเลข 2 ตัวที่พ่อครูได้ฟันหัดเด่นให้แบบนี้นะครับ จะต้องมา ใน 1 ปี 24 งวดนี้จะต้องมา ไม่ต่ำกว่า 17 ถึง 18 งวดนะครับ 16 ถึง 17 งวดนะครับ ต้องเข้านะครับ ตัวฟันเด่นแบบนี้นะครับ ถ้าใครเป็นเซียนหวยซองเซียนหวย คอเลขวิ่งเลขรูดแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ให้รอติดตามก็แล้วกันนะครับ สำหรับ ในวันนี้ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ให้ความสนใจเข้ามารับชมคลิปคุยกันหลังวันหวยออกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีความคืบหน้า เฉพาะเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าต่อไปรอพบกับ แนวทางเด็ดๆช่องพ่อครูค้ำคูณพารวย ใน แนวทางของ เลข สูตรรัฐบาลไทยและสูตรลาวพัฒนานะครับ ถ้าใครมีความ สนใจเกี่ยวกับ หวยฮานอยเด็ดๆในแต่ละวันก็ขอคำคอมเมนต์แนะนำมา ก็แล้วกันนะครับพ่อครูจะพิจารณาดูตามคอมเมนต์ดูตามความสนใจของ ทุก คนที่จะคอมเมนต์ขอมาแนะนำมานะครับ ถ้าไม่มีความสนใจพ่อครูก็ไม่สามารถที่จะ นำมาให้ ลงให้ได้นะครับ เพราะว่า ในแต่ละวันนะครับที่เราทำสูตรนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะทำแบบเอาง่ายๆ เอาเร็วๆนะครับ ต้องใช้มันสมองต้องใช้ความคิดความอ่านความสามารถทำให้เหนื่อย ล้าทำให้เหนื่อยอ่อนล้า เกร็งไปด้วยนะครับ เกร็งในอารมณ์เกร็งในสมอง ทำให้เกิดอาการเหนื่อยเพลียไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการทำหวย คนอื่นดูเหมือนจะทำง่ายนะครับ แต่สูตรพ่อครูค้ำคูณพารวยทำยากนะครับ เพราะว่าขั้นตอนมัน มีที ยิบ หลายสูตรหลาย ตำรานะครับนำมาประกบ เสร็จแล้วก็นำมาคัดลอกคัดเลือกลงในช่อง นะครับ เพราะฉะนั้นการทำสูตรของพ่อครูค้ำคูณพารวยจึงเป็น ตัวเลขที่ ละเอียดถี่ยิบ จริงๆนะครับ นี่คือแนวทางของการ คำนวณสูตรนะครับ ไม่ได้ ด้นเดามาจาก ช่องอื่นช่องใดนะครับ เราทำและคิดค้นขึ้นจากความ คิดและความสามารถของตัวเองล้วนๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ คงจะลงไลฟ์จบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับท่านที่มีความสนใจในช่อง ข้อมูลต่างๆของช่องพ่อครูค้ำคูนพารวย ท่านที่ใดที่ยังไม่กดติดตามก็ขอให้กดติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยนะครับ จะได้รับทราบข้อมูลต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวทิ้งท้ายด้วยคำว่า ด้วยความรักและปรารถนาดีจากช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยนะครับ โชคดีและสวัสดีครับ